สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมถั่วแปบกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะมีแป้งข้าวเหนียวนะคะ อยู่ที่ 100 กรัม แล้วก็จะมีแป้งมันอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นำแป้งทั้ง2ชนิดนะคะ ใส่ในภาชนะของเราค่ะ เราก็จะทำการนวดแป้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะนวดแป้งนะคะ ด้วยน้ำอุ่นค่ะ เราก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำอุ่นลงไปค่ะ นวดแป้งจนกว่าแป้งจะเนียนแล้วก็เข้ากันได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้มือในการนวดค่ะ เราก็จะทำการล้างมือให้สะอาด แล้วก็ทำการนวดแป้งให้เข้ากันค่ะ ค่ะ พอเรานวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งแป้งเป็นส่วนๆค่ะ เราจะทำการผสมสีนะคะ แล้วก็จะใช้สีผสมอาหารค่ะ สีตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ใส่ประมาณ 1-2 หยดนะคะ จากนั้นแล้วก็นวดแป้งนะคะ ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะผสมสีนะคะ ให้เข้ากับแป้งเลยนะคะ โอเค ได้แล้วค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแป้งที่เราผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราก็จะนำถั่วเขียวซีกนะคะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ 150 กรัม แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ นึ่งร้อนแล้วนะคะ ประมาณ 5 นาที 50 กรัมค่ะ เราก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เราก็เอาไว้ทำถั่วแปบค่ะ แล้วก็อีกส่วนนะคะจะเป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะ อยู่ที่ 3 ช้อนโต๊ะ งาดำคั่วบุหยาบนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ งาขาวคั่วบุหยาบ 2 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นเศษ1ส่วน8ช้อนชา แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อน จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการต้มแป้งกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะทำแป้งค่ะ เป็นลูกกลมๆแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นแผ่นค่ะ ขนาดเล็กก็ขนาดใหญ่ตามชอบเลยนะคะ เราก็ทำเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปต้มได้เลยค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็นำแป้งค่ะ ลงไปต้มให้สุกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าแป้งสุกนะคะ มันจะลอยน้ำขึ้นมาเองค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ พอเราต้มจนกว่าแป้งสุกดีแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นมาค่ะ วางในบนถั่วแบบนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำถั่วค่ะ ใส่ลงไปที่ตัวแป้ง แล้วก็พับแบบนี้ค่ะ เป็นพับครึ่งนะคะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอเค แล้วก็นำไปใส่จาน แล้วก็เสิร์ฟกันเลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบถั่วเยอะก็ใส่เยอะนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมถั่วแปบของแม่เนยค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ แป้งก็จะเหนียวแล้วก็นุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ